ที่ตั้งอาศัยเกิดแห่งตัณหา ภิกขุทั้งหลาย ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นณที่ไหน เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ณที่ไหน ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้น เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้น ภิกขุทั้งหลาย ก็สิ่งใดเล่ามีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ภิกขุทั้งหลาย ตามีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก หูมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก จมูกมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ลิ้นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก กายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และใจมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย รูปทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เสียงทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก กลิ่นทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก รสทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก โผฏฐัพพะทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และธรรมารมณ์ทั้งหลายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณทางตามีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก วิญญาณทางหูมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก วิญญาณทางจมูกมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก วิญญาณทางลิ้นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก วิญญาณทางกายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และวิญญาณทางใจมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย สัมผัสทางตามีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก สัมผัสทางหูมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก สัมผัสทางจมูกมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก สัมผัสทางลิ้นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก สัมผัสทางกายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และสัมผัสทางใจมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายเวทนาเกิดแต่สัมผัสทางตา มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางหูมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางจมูกมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางลิ้นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก เวทนาเกิดแต่สัมผัสทางกายมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และเวทนาเกิดแต่สัมผัสทางใจมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายความหมายรู้ในรูปมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความหมายรู้ในเสียงมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความหมายรู้ในกลิ่นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความหมายรู้ในรสมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความหมายรู้ในโผฏฐัพพะมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และความหมายรู้ในธรรมารมณ์มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายความคิดนึกในรูปมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความคิดนึกในเสียงมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความคิดนึกในกลิ่นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความคิดนึกในรสมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความคิดนึกในโผฏฐัพพะมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และความคิดนึกในธรรมารมณ์มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในรูปมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหาในเสียงมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหาในกลิ่นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหาในรสมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหาในโผฏฐัพพะมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และตัณหาในธรรมารมณ์มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลายความตริตรึกในรูปมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความตริตรึกในเสียงมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความตริตรึกในกลิ่นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรึกในรสมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรึกในโผฏฐัพพะมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และความติตรึกในธรรมารมณ์มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ภิกขุทั้งหลาย ความติตรองในรูปมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรองในเสียงมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรองในกลิ่นมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรองในรสมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ความติตรองในโผฏฐัพพะมีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก และความติตรองในธรรมารมณ์มีภาวะเป็นที่รักที่ยินดีในโลก ตัณหานั้นเมื่อจะเกิดย่อมเกิดขึ้นในสิ่งนั้นๆ เมื่อจะตั้งอยู่ย่อมตั้งอยู่ในสิ่งนั้นๆ ดังนี้แล